มีน้องไปแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวเราบ้างคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็ค่อยว่ากัน
เออค่ะยินดีแบบยินดีอะไรกันไปบ้าง
ใช่ก็ก็ดีใจกับเขาเมื่อกี้ก็บอกเออได้ทราบข่าวว่าเขาแบบมีน้องแล้วอะไรเงี้ยก็เออก็ดีใจด้วย
ตอนนี้คุณเอยังเร่งแอนอยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ยังเหมือนเดิม speed เหมือนเดิม เท่าเดิม
ยังมั่นคงอยู่เหมือนเดิมไม่
ก็โอเคเรื่อยๆก็เหมือนเพื่อนกันนะคะอยู่คบกันมานานสิบเอ็ดปีแล้วมันก็ก็สบายๆแล้วว่า
พี่ถามจริงๆว่าเอเขายังมีห่วงไหมเมื่อไหร่จะแต่งสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะ
ไม่เลย
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่แอนยุ่งมากเขาก็เลยไม่ค่อยได้ถามถึงนะคะ
อืม
อืมคือลืมเรื่องแต่งงานไปในหัวเลยไหมตอนนี้
ก็ลืมไปเลยไว้ก่อน เอาให้จบ
สิบเอ็ดปีใช่ไหมแอน
สิบเอ็ดค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นเพราะอะไรคะพี่แอนที่ยังไม่อยากจะแต่งสักทีเวลาหรือว่า
มันหลายอย่างด้วยค่ะ ก็ก็ด้วยเวลาก็ ก็เออเนอะทำไมก็ไม่รู้มันยังไม่อาจจะยุ่งตลอดเวลาก็เลยยังไม่รู้สึกว่าเออเฮ้ยอยากแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยตอนเนี้ยแล้วก็บวกกับแบบก็ยังยังต้องปรับตัวอะไรอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
มันต้อง
ใช่ค่ะ ก็เล่นละครด้วยแล้วก็เป็นผู้จัดเองด้วยก็จะจะยุ่ง
พี่แอนมันต้องมีสักรูปหนึ่งที่เราแบบอยากมีลูกเหมือนกันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็ช่วงนั้นก็อยากมีแต่พอมาตอนนี้ก็เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ค่ะ เหมือนพี่นัทจะแซงหน้าอีกแล้ว
ใช่ใช่
ตอนนี้นะหวานแหววมากเลยนะ
ค่ะเขาก็ happy มีความสุขค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเพื่อนจะแบบว่าแต่งก่อนอีกอะไรเงี้ยพี่แอนก็โอเคใช่ไหมคะ
ก็โอเคค่ะก็ทุกคนก็คือทุกคนก็จะมีชีวิตของตัวเองอะไรที่ใครสรุปได้ก่อนลงตัวก่อนก็ก็ก็ดำเนินกันไป
ถ้านัดแต่งคราวนี้ก็เหมือนกับแอนเป็นหน้าสื่อนะให้อ้ำกับนัทให้รู้จักกัน
อ๋อมันมันเหมือนแบบจังหวะที่เขาก็รู้จักกันเองอยู่แล้วด้วยแล้วแอนเองก็รู้จักกับอั้มด้วยแล้วก็กลายเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะแต่ว่าเวลาส่วนตัวของเขาสองคนก็จะไม่มีแอนหรอกค่ะเขาก็จะไปในในในทางของเขากัน
ก็เลย อย่างนี้พอนัทก็มีความรักเนี่ยเขาห่างจากแอนไปเลยไหมครับเนี่ย
ก็โดยปกติตั้งแต่ตอนนู้นนัดเขาก็จะเวลาเขามีชีวิตคู่ของเขาเขาก็จะมีเขาก็จะมีปีกวิเวกของเขาไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าวันไหนช่วงเวลาเอาไม่ไม่ค่ะมันเป็นสไตล์ของพวกเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็จะมีชีวิตตัวเองแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คิดถึงเพื่อนเราก็มาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ